จริงกลัวจริงกลัว
วอช่วยๆครับผมครับ
ผมหลบเลย
โดนนี่โดน
อ๋อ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 
เฮ้ยไอ้บ้าปืนไอ้บ้าปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ไอ้บ้าปืน เอ้ยทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะทวด
งูผลักกล่อง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ้
เฮ้
เอาเอาเอา
โหติดโอ้
ย
เอาเอาเอา
ติด
เอ้ยผมเนี่ยเอ้ยอ้าวผมรอดแล้ววะ เออมาดิ
ยังไม่รอดหรอกนะ
ฉันยังรอด
สวัสดีว่ามองแค่ผมก็ได้นะ
ผมยืนนิ่งเลยทั้งนั้น
อ่ะ
อุ้ย
มีไอ้บ้าปืน
หยุดหยุดอย่าขยับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ
ไอ้บ้าปืนหยุดหยุดหยุด
ผมอยู่แล้วผมอยู่แล้ว
อย่าขยับ
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วอย่า
ใครไม่หยุด
อย่า
จบทางหมด
วานบินได้
อุ้ยไปแล้วเจอกัน
ไอ้ยอย่าวะต้าหยุด
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้บ้าปืนไอ้บ้าปืน
อย่ายิงอย่ายิงอย่า
อย่ายิงพี่เอ้า
ไอ้บ้ายืนไอ้บ้าปืนไอ้บ้าปืน
โอ้โหคุณเฟิร์น
ต่อยไอ้บ้าปืน
นัวเต็มดอน
เต็มเลยอะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
แอดไลน์
ช่วงแรกๆเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ยมีคนเนียนมีคนเนียน
ผมไม่ยิงผมไม่ยิงปืนลั่นปืน
โอ้ย
โอ้โ
ลั่น
เนียน
ห
ลั่นลั่นลั่นทั้งแม็กเลย
ลาลาลา
เฮ้ย
เอ้ยอ้าว
อย่ายิงงู
เสียงใคร
ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะทวดโอเคทำได้แล้ว
ลองดู
เอ้ย
เดินมาดีๆเดินมา
หลบเลยหลบเลย
เดินมาดีๆแล้ว
หลบหลังหินหลบหลังหิน
เดินมาเดินมาเดินมา
ไม่ไปเฮ้ยอ้า
เดินมาเดินมา
ยังรออยู่ยังรออยู่
เดินมาเดินมาเดินมา
เอ้ย ฉันจะรอแกกระสุนหมดยังไงล่ะทวดสั่ง
เอ้ย
โอ้ เพลงเพลงได้
เฮ้ยผมไม่ชอบไปเนี่ยผมต้องหลบหลบเอ้ยอย่าพี่อย่าตีผมอย่าตีผม
เอ้ย
โดนแล้ว
ตาย ตายเรียบร้อย
เฮ้ย
ปืน
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยเราต้องนั่งคุยกันก่อนไหมครับเราเลิกยิงกันไหม
นั่งคุยกัน นั่งคุยแบบนี้
โอ้โอ้นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผมมีโลนะอ้าว
อีคารอสโต
อย่านะ อย่านะ
เราคุย
นั่งคุยกันแบบใด
ไม่ได้กรีดร้อง เปล่ากรีดร้อง
โอ้ โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ยปืน
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
อ้าว
ตื้อดานผมไป
เอา
อ้าวอีคารอโต
นานๆ พี่ต้องให้ผม พี่ขึ้นไป
เฮ้ย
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 อ้าวชิบ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบอกว่าอย่าเข้ามา
อย่าละอย่า
ครับครับผม
ยังอีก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 
โอเค
เฮ้ยมาเร็ว
โอ้โห
แอบ
โอ้โหแรงก็ได้ปืนแรงก็ได้โอ้โห
เฮ้ยยิงยิงยิงเอ้ยเอ้ย พี่ผมจะตาย
นั่งอยู่นั่งอยู่